สวัสดีครับผมมาพบมาเจอกันอีกแล้วกับผม Mr.Thanawin นะครับวันนี้มาเจอกันเช้าเช้าวันที่สามเช้าวันเสาร์วันที่สามนะครับผม วันนี้ก็มีเมนู เมนูเด็ด <laughs> อันนี้เป็น <coughs> โทษทีครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวหัวแพะนะครับผม mutton head หัวแพะ เป็นเนื้อส่วนหัวมันก็ติดติดกระดูกแบบนี้ ติดกระดูกแล้วก็มีปากหนามติดบ้างนิดหน่อยนะครับจะต้มแซ่บนะครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดมาแล้ว นี่ก็จะติดกระดูก ติดเออ เอ็นติดอะไรบ้างนิดหน่อยมีลิ้นด้วย นะครับ ติดลิ้น ปากหนาม นะครับ จะต้มแซ่บอันนี้ล้างถ้าล้างไม่ดีมันกินไม่ได้นะเพราะว่าไอ เนื้อเศษกระดูกเป็นเออกระดูกมันอะเขาใช้มีดใช้ขวานสับแล้วมันจะแตก แตกเป็นเม็ดเล็กๆติดตามเนื้อพวกนี้เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับล้างน้ำเกลือ กับน้ำมะนาว สองสามรอบ ไม่งั้นกินไม่ได้นะครับผมล้างผ่านน้ำผ่านตะแกรงแบบนี้ เปิดน้ำอัดเข้าไปเลยนะครับ ก็มีลิ้นด้วยนี่ ก็ยังมีติดอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวไปล้างใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนต้มตอนนี้ผมตั้งน้ำไว้แล้วล่ะ ก็จะใส่อะไรบ้างมาดูกัน ก็มี <coughs> ข่านะครับผมข่า หนึ่งสองสามสี่ห้าแว่นข่านี่ ที่ ที่นี่ข่าเอ่อ สองหัวสองหัวประมาณเจ็ดสิบบาท แล้วก็ใบมะกรูดใบมะกรูดที่นี่แพ็คแพ็คเนี้ยสามสามสิบบาทเงินไทยนะครับ ราคาต่างกับเอ่อ ลิบลับจากบ้านเรา <laughs> เพราะว่ามันเอ่อต้องนั่งนั่งเครื่องบินมาเนาะนั่งเครื่องบินมามันก็เลยแพง หอมแดงนะครับผมหอมแดง หอมแดงก็ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวไปที่ห้องครัวครับผม ตอนนี้ต้มน้ำไว้แล้วผมจะเอาไอ้พวกเนี้ยใส่ลงไปกับเกลือนะครับผม ติดตามนะครับอ๋อลืมไปเดี๋ยวมีเอ่อ ใส่มะละกอด้วยเนื้อจะได้เปื่อยไวๆนะครับ ก็ ใช้เวลาต้มสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่หัวมะละกอลงไปด้วยนะครับ อ๋อลืมไปตะไคร้ ตะไคร้ขาดตลาดก็เหลืออยู่แค่นี้ใส่พอได้กลิ่น <laughs> นะครับตะไคร้ที่นี่ต้นละสามสิบบาทนะครับต้นละสามสิบบาทเงินไทย นี่เหลืออยู่แค่นี้ใส่พอได้กลิ่นมัน ส่วนหัวมันก็เมื่อวานไปเอ่อใส่แกงหน่อไม้หมด <laughs> โอเคยังไงก็ติดตามนะครับผมอร่อยเหมือนเดิมต้มแซ่บหัวแพะหรือหัววัว <laughs> ครับ ก็ใส่เกลือลงประมาณสัก หนึ่งช้อนชาพอ เดี๋ยวถ้า ไม่พอเค็มเราใส่ใหม่ มะละกอนะครับ เอาช่วงหัวมัน แล้วก็ ตะไคร้เหี่ยว <laughs> ใส่ลงไป ข่านะครับ หอมแดง ใส่ลงไป เนื้อหัววัวใส่ลงไป มีทั้งปากน้ำทั้งลิ้นเนื้อติดกะโหลก ใส่ลงไป เสร็จแล้วครับก็เปิดไฟแรงไว้ประมาณสัก ยี่สิบ สิบ ยี่สิบนาที แล้วก็ตักฟองออก แล้วค่อยลดไฟลงครับ ฟองขึ้นมาอีกเราก็ช้อนออกอีก เมนูนี้ใช้เวลา สามโมงเช้าจะได้นอนหรือเปล่าพี่น้อง <laughs> มัวแต่มาเฝ้าหม้อเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาล้างครัวอีกก็ต้องยกหม้อออกอีกออก เดี๋ยวพ่อบ้านจะมาล้างห้องครัว ต้องยกหม้อออกไปอีก
ตื่นเช้าเลย
ฮะ
ตื่นเช้า
อืม
สองน้ำสาม
อืม
ไปถึงยังไงต้องรีบขึ้นไปข้างบนโดน
โอเคแล้วรถไฟลง รถไฟลง ปิดฝาแง้มๆไว้ รถไฟ ไม่ต้องแรงนะครับ ไฟเบาๆ
ตื่นเช้าเลย
ให้เขาเดือดป๊อกๆประมาณนี้นะครับปิดฝาแง้มๆไว้ เอาครับตุ๋นไปสองชั่วโมงมาดูกันครับผมปุ๊บนี่ ก็น้ำก็เกือบ จะแห้ง สงสัยเนื้อวัวแก่มั้งยังไม่เปื่อยเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เคี้ยวกรุบเอา <laughs> เขาจะมาไล่ห้องครัวเดี๋ยวมาทำความสะอาดห้องครัว ใส่น้ำมะขามเปียกครับผม น้ำมะขามเปียก ประมาณนี้ นะครับ จริงๆแล้ว ต้องใช้เวลาต้มนานกว่านี้เพราะว่า น่าจะเป็นเนื้อวัวแก่นะ บางคนเขาไม่ใส่มะขามเปียก ก็ใส่บีอย่างผู้บ่าวน้องบัวไม่ใส่มะขามเปียก แต่ผมไม่ชอบผมชอบใส่มะขามเปียก มันจะออกรสเปรี้ยวกลมกลม แขกเห็นตากล้องที่ยืนมองไม่เคยเห็น ผมรับ วิโร no problem นะ problem no no ฮะ no problem แขกมายืนมองฝั่งนี้ก็สวงทอดปลา ชิมดูครับผม อืม ยังขาดความเค็มนิดนึงเดี๋ยวจะ โทษที ยังขาดความเค็มนิดนึงเดี๋ยวจะเอาเกลือมาใส่ครับ สมัยก่อน เอ่อเขมรเนาะ ต้มเนื้อวัวนี่ใส่ไข่มดแดง ใส่ไข่มดแดงใส่ตัวด้วยใส่แม่เป้งด้วยก็อร่อยไปแบบแต่ต้องเป็นเอ่อเนื้อติดกระดูกอร่อย หรือถ้าไม่มีไข่มดแดงก็ใส่ใบชงโคใส่ยอดใบชงโคหรือภาษาอีสานเรียกว่าใบสมเสียวนะครับ รสชาติมันจะแบบไม่เปรี้ยวจัดเปรี้ยวพอดีกลมกล่อม แต่ คนอีสานแท้ เขาไม่ใส่มะขามเปียกไม่ใส่มะนาวใส่ดี ใส่ขี้เกียจอันนั้นก็อีกสูตรหนึ่งอันนั้นก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้สูตรใส่มะขามเปียกเดี๋ยวตอนปรุงก็ใส่มะนาวอีกนะครับผม โอเคติดตามนะครับ ก็ขาดเค็ม ใส่น้ำปลาที่เรียกว่าใส่เกลือใส่น้ำปลาดีกว่า ใส่น้ำปลาประมาณสัก ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่พอก็เติมใหม่ ชูรส โอ้ทอดปลางาม
ตาใจเย็น ตาใจเย็น
ชิมดูครับผมชิมแบบชิมชิมแบบคนอินเดียเขาเทใส่แบบนี้ แล้วก็เลีย นี่ <laughs> โอเครสชาติพอดีแล้ว รสชาติพอดีแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูดฉีกแล้วก็ยีๆหน่อยนะมันจะได้หอมๆ ส่วนต้นหอมผักชีเดี๋ยวเอ่อ เราไปปรุงในถ้วยเอานะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ห้องครัวแล้ว โอเครอให้ใบมะกรูดสุกประมาณสักห้าทีสิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันที่ห้องนะครับกินข้าวด้วยกันวันนี้ต้มแซ่บ หัวแพะ <laughs> เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงชื่อคลิปต้มแซ่บหัววัว ถ้าลงชื่อคลิปต้มแซ่บหัวแพะไม่มีคนดู ยอดวิวตก <laughs> โอเคเจอกันที่ห้องครับผมเรียบร้อยแล้ว เอาละครับก็ยกมาห้องแล้วครับผมนี่ ร้อนๆครับผม
ตอนเย็น
ต้มหัววัว
กินข้าวเสร็จแล้วตอนเย็น
ถ้าต้มหัวแพะไม่มีคนดูเนาะ
นะ
<laughs> ก็มีวันนี้ก็สวงเอาทอดปลามาเสริมนะครับแล้วก็จะตำถั่ว ตำถั่วใส่มะกอก เพื่อนกับ เพื่อนเพิ่งมาจากเมืองไทยก็เอามะกอกมาฝากนะครับก็ได้
กลางคืน
ตำถั่วใส่มะกอก เรียบร้อยแล้ว
ต่อกลางคืน
ครับ
ห้องนู้น
มาครับมาปรุงกันครับผม ต้นหอมผักชีเราไม่มีต้นหอม
อ่าเดี๋ยวเดินไปเอาแป๊บนึง
ไม่มีหอมเปรย์เนาะ มะนาว อันนี้ใส่มะนาวถ้าใครชอบต้มขม ก็ไม่ต้องใส่มะนาวนะครับก็ใส่บีใส่ขี้เพี้ย
แป๊บนึง
ถ้าใส่มะนาวกับ ถ้าใส่มะนาวใส่บีใส่ขี้เพี้ย มันจะไม่เข้ากันนะครับอันนี้ความชอบของแต่ละคน พริกผงนะครับผม พริกผงคั่วใหม่ นะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยอันนี้คั่วใหม่ๆนะครับ น้ำแกงก็พอดีแล้วเราไม่ต้องปรุงอะไรเราใส่แค่นี้พอ มีปากหนามด้วย นะครับ ก็เป็นเนื้อส่วนหัวมันก็ จะติดกระดูกหน่อยนะเราก็แทะเอา อร่อยนะครับเนื้อติดกระดูกเอ้ยเนื้อส่วนหัวนี่ ตักสดน้ำร้อนๆไปเลย มีลิ้นด้วย เมื่อกี้เอาไปอุ่นใหม่ ต้มได้ประมาณชั่วโมงครึ่งเขามาไล่ห้องครัวพ่อบ้านเขาทำความสะอาดห้องครัว นี่ สดน้ำแซ่บๆวันนี้ เมนูสุดยอดเลย เนื้อส่วนเอ็นมัน เกลี่ยๆหน่อยนะครับ นี่ ลิ้น แถมสักหน่อยลิ้น มีอะไรอีก ถ้าเราต้มเนื้อดีๆมันไม่อร่อยเหมือนแบบ นี้ เสร็จแล้วครับผมกินข้าวด้วยกันเราตำถั่ว นี่ครับ ข้าวด้วยกัน มีปากน้ำนี่สุดยอดเลยปากน้ำ นี่ โอเค แซ่บๆครับผม